สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ดเก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ดวงความรักเป็นเช่นไรนะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords การฝ่าฟันการเผชิญหน้ากับเส้นทางแห่งปัญหาและอุปสรรคในตอนนี้ ในตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องอารมณ์หรือความใจร้อนหรือความไม่เข้าใจเรื่องทัศนคติมุมมองแนวคิดต่างๆในช่วงนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เหมือนคอย support คอยเกื้อกูลคอยดูแลหรือแต่ใน King ถือเหรียญเนี่ยคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนจัดระเบียบในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินหรือการลงทุน ในช่วงนี้อาจจะมีการที่เรามีเป้าหมายใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟแต่คุณจะเป็นคนที่กำหนดเป้าหมายในโชคชะตาด้วยตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ The Chariot ความอดทนความเข้มแข็งมีพลังงานไพ่การเดินทางหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางทหารตำรวจได้ความเข้มแข็งความอดทนการที่เราทำอะไรแล้วเราทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายสู่เส้นทางแห่งชัยชนะของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณนะหรือ King กับ Queen เนี่ยอาจจะมีการที่คุณได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเท่าเทียมหรือความเกื้อกูลการเกื้อหนุนดูแลในเรื่องการเงินซึ่งกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผ่านกับเรื่องราวปัญหา มาเยอะนะในเรื่องความรักความผิดหวังความเศร้าความเสียใจแต่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งในตอนนี้คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวที่เราเป็นฝ่ายที่ปกป้องกับคนที่เรารักแต่ใครคนนั้นเขาไม่ได้แคร์ในความรักในความสัมพันธ์ของเรากับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่ในเด็กถือเหรียญคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันหรือมีพลังงานการที่มีการเริ่มต้นโอกาสใหม่หรือมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นกับอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเคยทำให้คุณเศร้า เคยทำให้คุณเสียใจสามดาบความเจ็บปวด การกระทำคำพูดคำจา การกระทำที่ผ่านมามีคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามจัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอ ใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญา จะมีการที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดนะเป็นไพ่ของการที่คุณมีการจัดระเบียบ วางแบบแผนวางแนวคิดคุณเป็นคนที่มีความรักความยุติธรรม ความเท่าเทียมคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหากำลังเดินทางมาหาคุณ หรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่ยังคิดถึงใครบางคนที่ยังลืมเขาคนนั้นไม่ได้ทำไมยังถึงยังลืมเขาคนนั้นสักคนหนึ่งในความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ให้ใจกับเขาเต็มร้อยเป็นฝ่ายเราที่ให้ใจกับเขาเต็มที่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดคือความว่างเปล่า Six of Cups วันเก่าๆวันเดิมๆคนเก่าๆคนเดิมๆในอนาคตอาจจะมีการที่กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาตื่นรู้กลับมาคิดได้อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันสิบดาบความเจ็บปวดความทุกข์ใจมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่เจ็บปวด และผิดหวังนะการที่จมอยู่กับอดีตอดีตมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ย้อนกลับไปไม่ได้การที่จมอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็คงทำอะไรไม่ดีขึ้นในตอนนี้คุณอาจจะเป็นเป็นการที่เราปลดปล่อยกับอดีตที่ผ่านไปเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นโอกาสดีๆให้กับตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน ความพยายามในการเอาชนะปีศาจร้ายการพิชิตการเผชิญหน้าทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและแก้ไขทุกปัญหาในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่การตามให้ทันความพยายามอันยิ่งใหญ่ การก้าวหน้าในห้วงวันเวลาการกำหนดวันและเวลาด้วยตัวของคุณเองวันเวลาที่ไม่เคยรอใครอยากทำอะไรอยากหวังอะไรทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจนะครับเป็นพลังงานไพ่คุณน่ารักในความรู้สึกในตอนนี้คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีความมุมานะความมุ่งมั่นในตัวของคุณเองความมีเสน่ห์ความโดดเด่นของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเจอร่านะเจอร่าคือการที่ผลลัพธ์ของการกระทำนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีการใครทำอะไรไว้ได้รับผลการกระทำแบบนั้นนะเออมีพลังงานของไพ่เซลติคอสนะครับเป็นไพ่ของสิบใบนะอ่า ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะครับอาอาจอาจจะมีการที่อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เคยผิดหวังเคยเสียใจ ในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมาสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่มีคนอดีตที่ผ่านมาของคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่อยากหวนกลับที่อยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะมีไพ่ของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินการพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นักกรกฎลัคนากรกฎนะครับคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมกันได้นะมีไพ่ของความที่มีคนที่กำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เคยสัญญาไว้กับคุณหรือคนก่อนอดีตที่อยากหวนคืนสำนึกผิดในอดีตที่ผ่านมามีไพ่ของการที่ยังมีข้อตกลงและคำผูกมัดทางด้านกฎหมายที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดอาจจะมีการที่ต่างฝ่ายต่างยังมีอารมณ์ร้อนหรือการที่มีความไม่เข้าใจอยู่หรือเขาเป็นฝ่ายที่กลัวคุณไม่ให้อภัยกับอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้คุณเจ็บไว้เยอะทำให้คุณเจ็บไว้มากนะครับอขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะครับมีไพ่พลังงานไพ่ในเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการทุ่มเทการดูแลคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายในตัวของคุณเองความหวังในเรื่องอนาคตในเรื่องการเงินเงินเก็บเงินก้อนของคุณแปดเหรียญแปดเหรียญคือความสร้างในอนาคตชาวธาตุไฟเป็นคนที่ทำอะไรได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญความเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณหรือคุณกับเขาอาจจะพูดคุยถึงเรื่องอนาคตอยากจะมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันไม่ว่าจะมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินเงินทองร่วมกันเป็นเป้าหมายของความเป็นครอบเป็นครัว The Temperance ความผูกพันความผูกมัดสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด The Temperance นี่คือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นการปรับเปลี่ยนการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของเราเองหรือมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณในทุกสิ่งทุกอย่างในทุกทางเดินในทุกก้าวเดินมีคนที่อยากกลับมาอยู่ในร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากเดินหน้าอยาก take action อยากทักทายอยากติดต่อง้อคุณก่อนนะครับเป็นไพ่ของความคิดถึงความโหยหามีไพ่ของหนึ่งเหรียญมีเก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยรอในแบบของคุณความเป็นอิสระชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความทะมัดทะแมงคุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้าคุณเป็นคนที่รู้ว่าอะไรคู่ควรกับเราอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความไม่จริงหรือการที่เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เอทเอาวานเจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไปหรือต่างฝ่ายต่างบล็อกกันไปนานไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไง มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแอบมองแอบสืบแอบส่อง หรือกำลังมองรูปเก่าภาพเก่าที่คุณกับเขาเคยถ่ายร่วมกันมีไพ่ของสามเหรียญสามเหรียญเป็นไพ่แห่งการปรับความเข้าใจหรือความคิด หรือการติดต่อหรือการพูดคุยทุกสิ่งทุกอย่าง คือการที่ถามกับความรู้สึกถ้ายังรักกันอยู่ถ้ายังแคร์กันอยู่ยังพร้อมที่จะไปด้วยกัน อยากไปด้วยกันอีกหรือเปล่าในตอนนี้มีคนที่อยากมาร่วมในโชคชะตาและวันเวลาร่วมกับคุณหรือการที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชาวธาตุไฟหรือด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงขอพรนำพาให้เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาในวันที่หมดบุญหมดวาสนาต่อกันแล้วก็ต้องปล่อยกันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบดาบเนี่ยมีคนที่เจ็บมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณในวันนั้นเขาอาจจะไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจหรือมีไพ่แห่งการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณการหลุดพ้นของผลความรู้สึกในตอนนี้การถือกำเนิดในตัวของคุณเองการกำเนิดใหม่นะครับเป็นพลังงานไพ่ในเด็กถือถ้วยนะมีไพ่ของ The Tower คนที่เกิดวันอังคารการจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้วคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้งานติดต่องานออนไลน์งานสื่อสารได้เพราะมีพลังงานไพ่สองไม้เท้าเข้ามาหรือคนที่อยากกลับมามีความหวังในอนาคตร่วมเป้าหมายร่วมเดินทางในโลกแห่งความเป็นจริงและโลกแห่งความเป็นไปมีไพ่ของการที่ในตอนนี้มีคนที่หวาดระแวงในการกระทำเราไม่อยากที่จะเสียใจอีกกับการกระทำของเขาอีกแล้วเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เจ็บ มาเสียใจมาตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาทำให้ทุกทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ ความรักในปัจจุบันเป็นเช่นไรขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของคุณก่อนนะครับมีพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการมองดูถึงสถานการณ์เราอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ในที่เดิมของเราอยู่ในมุมของเราการวางแบบแผนที่จะไปในวันข้างหน้าในอนาคตข้างหน้ามีความเสี่ยงเสมอแต่คุณเป็นคนที่วางแบบแผนอะไรไว้แล้วคุณจะเป็นคนที่วางแบบแผนอย่างละเอียดในตัวของคุณเองนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราชัดเจนกับตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งไปเงียบไปคุณอาจจะไม่เคยไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนหรือง้อเขาเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคุณอาจเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนเคยทำทุกๆอย่างให้กับเขาก่อนแต่ตอนเนี้ยเป็นเราที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่นิ่งดูดูคนคนหนึ่งที่กำลังร้อนรนดูคนคนหนึ่งที่กำลังร้อนใจในตอนนี้อยู่นะมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับเป็นไพ่ของสิบไม้เท้าเนี่ยการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำที่เราทำจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของตัวเราเองเป็นไพ่ของการที่คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงหรือในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีงานเยอะงานมากความรับผิดชอบเยอะความรับผิดชอบมากแต่คุณเป็นคนที่เติบโตในสายงานของคุณหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงวันที่คุณดูแลวันที่คุณห่วงใยเหมือนพ่อดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างมีพลังงานไพ่สี่ถ้วยความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะครับในวันหนึ่งที่คนหมดรักในวันหนึ่งที่คนหมดใจเราก็บังคับใจใครไม่ได้ในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยเราแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดินหน้าแล้วในวันที่เราเลือกที่จะเดินหน้าในวันที่เราเลือกที่จะถอยไปหรือตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงห้วงวันเวลาที่มีคุณอยากติดต่ออยากทักทายอยากส่งข้อความมาหาคุณ Queen of Pentacles คุณคือคนที่ดูแลและเอาใจใส่เขาดีที่สุดหรือเป็นพลังงานการที่รู้ค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการเดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครความรู้สึกก็คือความรู้สึกในตัวของเราเองนะความรู้สึกก็คือการที่เรามาเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงของเราหรือการกลับมาเห็นในจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราได้เริ่มต้นใหม่ๆหรือมีคนที่อยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot นะมีพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญเป็นไพ่ของความเป็นครอบเป็นครัวหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พูดคุยถึงเรื่องอนาคตได้พบเจอกันในสายงานเดียวกันการที่อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนคุยเก่าคนดีลเก่ากันอยู่นะมีไพ่พลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเด็กถือ เหรียญนะครับ เป็นพลังงานไพ่การวางแบบแผนของคนคนหนึ่งหรือการที่เพื่อนติดต่อให้คุณกับเขาได้รู้จักกันหรือมีผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Sun นะเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังเอาเขาออกจากความคิดยังเอาเขาออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้มันเหมือนยังมีเรื่องราวค้างคาใจในสิ่งที่เรายังไม่ได้พูดในสิ่งที่เรายังไม่ได้คุยในสิ่งที่เรายังไม่ได้เคลียร์สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่นิ่งเงียบไปโดยไม่รู้สาเหตุนะมีพลังงานไพ่ในหกถ้วยหกถ้วยคือพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆนะครับหรือการที่เราลืมอดีตที่ผ่านมาของเราการก้าวสู่ วันใหม่ๆหรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังที่เดินหน้า take action การกระทำกำลังพิสูจน์ในตัวของเขาเองอยู่นะว่าเขากลับเข้ามาคราวเนี้ยเขาจะ take care คุณเขาจะดูแลคุณเขาจะห่วงใยคุณคนที่ห่วงใยกันในความรักการที่พูดความรักด้วยหัวใจการที่พูดรักความรักออกมาด้วยความรู้สึกไม่ใช่พูดแค่ ให้ผ่านไป นะอาจจะเป็นการที่คนคนหนึ่งกลับมาเห็นในจิตใจที่แท้จริงของเขาว่าเขารักคุณว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนในตอนนี้อยากหวนกลับมาเป็นคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่เหมือนโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของคิงถือดาบนะคิงถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความใจร้อนความเจ้าอารมณ์หรือการที่มีคนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากอีโก้เยอะอีโก้มากกำลังเจ็บปวดในตอนนี้ของเขาอาจจะไปภายนอกเขาอาจจะดูไม่มีอะไรนะแต่ภายในเขาดูเหมือนเจ็บปวดและเสียใจจมกับอดีตหรือจมกับกองทุกข์วันนั้นไม่น่าจะทำผิดกับคุณวันนั้นไม่น่าจะทำให้คุณเสียใจเจ็ดถ้วยเป็นพลังงานไพ่เส้นทางเดินโอกาสทางเลือกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีหรือมีความฝันหรือมีความหวังหรือมีการที่คนคนหนึ่งกำลังคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยร่วมความหวังเคยร่วมความฝันเคยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ เดทการจบการเลิกราการหย่าร้างหรือมีพลังงานของพ่อไม้ไม่ในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟได้พบเจอกับคนที่เคยผิดหวังคนที่เสียใจคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนกันหรือมีคนที่เคยจบกันไปที่กำลังทุกข์ใจอยู่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกในวันที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไรเส้นทางเดินอันอีกยาวไกลมีคนที่อยากกลับมาจบที่คุณเขาอยากภาครักด้วยความรู้สึกที่ยังผูกพันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน สองไม้เท้านะเป็นพลังงานไพ่การที่การลังเลการตัดสินใจการรักพี่เสียดายน้องใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดอยากตัดในความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะคงทำผิดกับคุณไว้เยอะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรักความผูกพันยิ่งเพิ่มพูนในความรู้สึกเพราะมีพลังงานไพ่คามาเป็นไพ่ของการที่คุณกับเขายังหลุดพ้นออกจากกันไม่ได้เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมที่ได้มาพบเจอกันบางท่านอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมบางท่านอาจจะเป็นคู่บุญคู่วาสนากันมาหรือสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่ได้พบเจอแล้วเป็นคู่คนที่ต้องพัดพรากซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ ในการเดินถอยหันหลังเดินจากลา มีไพ่ของ The Star ชาวกุมภ์เดินหน้า การความห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาไม่มีใครที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขา หรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจ คนที่ไม่ได้ชัดเจน คนที่หวังผลประโยชน์ในตัวของเขาพูดอะไรไม่ได้ เหมือนเป็นไพ่แห่งการที่เขาได้รับในผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้แล้ว เหมือนเป็นไพ่แห่งการที่เขาไปทุ่มเทให้เท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่านะครับ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุดสิ้นสุด ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือความผูกพัน ความรักคือการให้ ความรักคือการให้อภัยกับคนที่รัก และก็ต้องรู้ถึงการที่กระทำผิดด้วยนะ เป็นไพ่ของการที่วนกลับ หรือเป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่วนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะ เป็นไพ่ของการที่ได้มาเรียนรู้ได้มาเริ่มต้นได้มาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ move on เป็นวงกลมนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีไพ่ของสิบไม้สิบถ้วยนะ มีพลังงานไพ่การ move on นะ อ่า อ่า การเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด การเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ การผ่านคลื่นลม การผ่านอุปสรรค การผ่านเรื่องราวแห่งชีวิตด้วยตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย การเคลียร์ใจ มีคนที่อยากวนย้อน มีคนที่อยากเดินหน้า มีคนที่อยากพูดคุย มีคนที่อยากเป็นครอบเป็นครัว หรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด เป็นไพ่ของบุพเพนำพา พบเจอคู่คนที่เกื้อหนุน พบเจอคู่คนที่เกื้อกูล หรือคนที่ห่างไกลกัน หรือคนที่ติดต่อกันในสายโซเชียล ในสายออนไลน์ แต่ต้องเช็คสถานะดีๆนะครับ บางท่านสมหวัง บางท่านอาจจะไม่สมหวัง อาจจะต้องดูด้วยนะ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของ Queen of Cups นะครับ ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำหัวใจที่เคยบอบช้ำ คุณขอหัวใจดวงนั้นคืนมา คุณโดยที่ไม่ต้องมีเขาวันเนี้ยเราเป็นฝ่ายที่อยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องแคร์เขา การดูแลการเอาใจใส่ของคุณ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว เหมือนเป็นพลังงานการที่ช่วยเหลือกับคนรอบๆข้าง แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords เจ็ด เจ็ดถ้วยความฝันและความหวังและจินตนาการ การก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ด้วยตัวของคุณมีไพ่ของ The Magician The Magician นี่คือคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ชาวธาตุไฟเป็นคนที่รักการเรียนรู้ เป็นคนที่มีจินตนาการ เป็นคนที่มีการวิเคราะห์ เป็นคนที่อ่าน อ่านหนังสือเยอะหรืออ่านข้อความเยอะก็ได้นะเรียนรู้อะไรแล้ว คุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไวได้ในตัวของคุณเองความมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของด้วยแรงอธิษฐานหรือการที่คนคนหนึ่งตื่นรู้ คนคนหนึ่งกลับมามีสติ เขาอยากกลับมาขอโทษวิงวอนอ้อนวอน ขอร้องขอคืนดี Judgment เป็นไพ่ของการที่เป็นไพ่ของแสงสว่างแห่งการนำทาง ความรู้สึกที่ถือกำเนิดในตัวของคุณเอง มีไพ่ของ The Empress มีไพ่ของ The World มีหนึ่งเหรียญ Victory แห่งความสำเร็จเก้าไม้เท้า มีไพ่ของ Queen of Swords ราชินีถือดาบ Eight of Cups ห้าเหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้าง สี่เหรียญการกลับมารักตัวของคุณเองนะ ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาส การง้อขอเริ่มต้น เขาอยากบอกคุณว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์กลับมาเรียนรู้ในหัวใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึก หรือหัวใจของคุณเองว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่เคยทำผิดและเคยทำให้เราเสียใจ กลับเข้ามาในชีวิตเราอยู่หรือเปล่านะครับ ของชาวธาตุไฟ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูล การดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ